ครับก็ service โช้คนะครับ ทำความสะอาดแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นโช้คของ Forza 350 นะครับ ตัวนี้ก็ ยังไม่รั่วนะครับแต่ว่ามีอาการเริ่มแรกนะ เครื่องแก๊สมันเริ่มแรงดันเริ่มตกนะฮะ หมุนแล้วไม่ค่อยมีเสียงดังคลิกเห็นไหมฮะ เสียงเบามากนะครับมีไม่กี่รอบนะครับ เนี่ยมีนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราจะมาฟังเสียงคลิกกันเทียบกันดูนะครับว่า เสียง before after เนี่ยมันหนักแน่นขึ้นขนาดไหนนะครับ อันนี้เราทำการถอดชิ้นส่วนนะครับล้างทำความสะอาดภายในกันก่อน ครับนี่ก็เป็นโช้ค Forza 350 นะครับ OH 818 นะครับก็ รื้อออกมานะครับทั้งห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับก็ ทำความสะอาดนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะน้ำมันเก่าเดนออกมาหมด 100% นะครับถ้าเราไม่เดนน้ำมันเก่าออกมานะครับ โช้คก็จะไม่ได้ น้ำมันใหม่นะโช้คก็ยังไม่นุ่มนะครับเราทำทั้งทีเราก็ควรจะให้มัน 100% ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับถ้าคุณมีเครื่องมือของ Ohlins นะครับ ผมก็จะสามารถที่จะรื้อแล้วก็ถอดประกอบได้ตามมาตรฐานนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันของ Ohlins นะครับของใหม่เข้าไป ของเก่านี้เราก็ทิ้งเลยนะครับใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลือกเอานะครับผมก็ไม่อยากไปพูดอะไรเยอะเพราะที่ผ่านมาแล้วก็พูดเยอะแล้วนะครับมันก็เหมือนกับว่าเราก็ไปแฉไปอะไรนะครับร้านที่ ไม่สุจริตนะครับไม่มีมาตรฐานไม่มีจรรยาบรรณนะครับก็ ให้เพื่อนๆก็พิจารณาเลือกเอาแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าอยากได้งานนะครับตามมาตรฐานเป๊ะๆแบบนี้ก็ ส่งมานะครับอยู่ไกลคุณก็ส่งมาแล้วกันนะเพราะว่ามันก็มีขนส่งที่ดีแล้วเนี่ยเคอรี่ไปรษณีย์ไทยอะไรเงี้ยนะ สะดวกอันไหนก็ส่งมาหรือจะ ถอดแล้วส่งมาด้วยตัวเองแบบนี้ก็ได้นะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับก็เริ่มต้นก็มาล้างทำความสะอาด นะครับที่จุดนี้ก่อนนะครับโช้คที่จะไปที่โต๊ะทำงานต้องสะอาดที่สุด นะครับไม่มีเศษฝุ่นเศษดินนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เรา service เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันนะครับเปลี่ยนแก๊สนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ body แล้วก็แกนเรียบร้อยนะครับ สะอาดที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำได้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการทดสอบ ฟังเสียง จังหวะการปรับ rebound นะครับ เห็นไหมฮะ ดังทุกคลิกนะครับ ได้ประมาณ30คลิกนะครับ อันนี้เราจะมาลองจังหวะ rebound นะครับการทำงานของโช้คนะครับเดี๋ยวเราจะปิดวาล์ว rebound นะครับให้สุดนะครับแล้วดูจังหวะการยืดของโช้คกันนะครับ จะยืดขึ้นช้าๆเห็นไหมฮะ ดูนะครับ โช้คจะยืดขึ้นช้าๆนะครับ จังหวะ compression เนี่ยจะควบคุมจังหวะการยุบตัวของโช้คนะครับ อันนี้เราจะเปิดให้มันสุดนะครับมันจะกดได้ง่ายขึ้นเห็นไหมฮะมือเดียวออกแรงไม่มากนะครับ มือเดียวออกแรงไม่มากปึ๊บ เห็นไหมฮะ เราจะทำการ test ให้มั่นใจก่อนที่เราจะประกอบสปริงแล้วก็ส่งกลับนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เราจะกดประมาณ30ครั้งนะครับ ถ้ารั่วเราก็จะเสนอ ให้ลูกค้าซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรา test อีกข้างหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทดสอบการทำงานของจังหวะ rebound compression test รั่วซึมเรียบร้อยนะครับ เราทำการประกอบสปริงนะครับพร้อมที่จะส่งกลับให้กับเจ้าของนะครับ ชอบใจในงานบริการลักษณะนี้นะครับมาตรฐานแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ โช้ค Ohlins มันไม่ได้เป็นอมตะนะครับทุกๆสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ใช้แล้วต้องดูแลรักษานะครับ ควรจะส่งมา service นะครับทุกๆ2ปีหรือ 20,000 โลนะครับสายจอดนะครับก็อาจจะแบบลืมๆหน่อย3ปีก็ได้นะครับนี่ผมพูดสไตล์แบบไทยๆนะ ถ้าตามมาตรฐานของฝรั่งนะครับการ service นะครับต้องทำตาม manual เป๊ะๆนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพแล้วก็ ลดการสึกหรอนะครับภายในกระบอกนะครับ ใช้น้ำมันแล้วก็เครื่องมือของ Ohlins นะครับ service โช้ค Ohlins ให้กลับมาเป็น Ohlins อีกครั้งหนึ่งนะครับ สนใจก็ส่งมานะครับ โช้คมอเตอร์ไซค์โช้คอะไรพวกนี้นะครับมันไม่ใช่กระบอกไฮดรอลิกนะครับเพราะฉะนั้นห้ามใช้น้ำมันไฮดรอลิกใครที่ชื่นชอบน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเห็นว่าราคาถูกก็ ไปทำที่อื่นนะครับที่นี่ไม่ได้ใช้น้ำมันไฮดรอลิกเราไม่สามารถที่จะทำราคาต่ำๆแบบนั้นได้นะครับ แล้วก็เวลาทำเสร็จแล้วคุณจะไม่ได้สัมผัสความนุ่มแบบที่คุณเคยใช้งานอีกเลยนะครับ อันนี้เรา service เสร็จปุ๊บเนี่ยโช้คก็จะกลับไปนุ่มนวลเหมือนใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชอบช่วยกันกดไลค์ Subscribe นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับทำขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ผลงานของทางร้านนะครับไม่ได้รับสอนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ